เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ สิบสอง ล้อวิกเตอร์ครับผมก็ไปเปลี่ยนดัมมาใหม่นะครับแล้วก็มีลูกพ่วงมาด้วยนะนะครับผมนี่เลยครับคันนี้นะฮะสามารถขนดินได้นะครับแล้วก็ขนงานเกษตรก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นดัมสูงนะครับผมอ่ะก็ใช้งานได้หลายประเภทนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับก่อนที่เราจะไปวิ่งงานเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แมปใหม่เนาะอ่าก็คือแบบผมยังไม่มีบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะครับซึ่งพื้นที่ที่เราจะสร้างบ้านนะครับก็เดี๋ยวเราจะสร้างตรงนี้แล้วกันเนาะเออเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีบ้านครับเป็นคนเร่ร่อนพเนจรอยู่นะครับผม <laughs> อ่ะก็เราได้พื้นที่สร้างบ้านแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อนะก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อที่ก่อนมันก็จะเป็นสองแปลงนะทุกคนนะนี่ครับพื้นที่ประมาณยี่สิบไร่นะครับมันจะเป็นแปลงสามสี่แล้วก็สามห้านะแล้วเรากดซื้อไปเลย ปึ๊บโอเคนะครับมันก็จะเป็นสวนนะครับผมสวนน่าจะเป็นเขาปลูกถั่วหรือเปล่าวะตรงนี้นะก็เดี๋ยวเราแบบ เอ่อเคลียร์ทิ้งเลยนะทุกคนนะ มาครับผมอันดับแรกเราก็ต้องแบบเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาสร้างครับปูเป็นดินไปเลยนะทุกคนนะ อ่านี่ครับ เอ่อปูเป็นดินมาก่อนนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้โอเคเรียบร้อยซึ่งที่ดินตรงนี้มันก็จะอยู่ติดกับ เอ่อโรงงานนะครับผมซึ่งมันก็ทะลุเข้าเมืองได้นะ นะครับนี่ก็วิ่งผ่านโรงงานไปได้นะครับแล้วก็วิ่งทางนี้ก็ได้นะครับ นี่เลยทางนี้นะ ก็วิ่งออกไปนู่นเลยเข้าป่าไปไปไหนก็ไม่รู้นะครับนะ <laughs> อ่ะโอเคครับผม ก็ตอนนี้เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านก่อนนะครับบ้านที่เราจะสร้างก็ มันจะเป็นทรงปั้นหยานะทุกคนนะ ชิบหายละมันจะสร้างได้วันนี้ อืมถ้าสร้างไม่ได้นี่จบเลยนะทุกคนนะเอออันนี้อันนี้สร้างได้ครับ อ๋อพื้นที่มันไม่ให้หรือเปล่า อ๋อนี่มันให้สร้างมุมนี้ครับปึ๊บโอเค เอ่อพอดีเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาปรับพื้นที่ก่อน ปรับพื้นที่สักหน่อยนะทุกคน โอเคปรับได้ไหมเนี่ย อืมปรับพื้นที่ไม่ได้ครับเอ้ยปรับได้นิดนึง ปรับได้นิดหน่อย โอเคครับ แล้วก็ทำการ ปูพื้นนะครับผม ซึ่งพื้นรอบบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะปูเป็นหินแล้วกัน อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ใหม่ก่อนโอเค ขยายให้มันใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับ เอาละครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างเป็นโกดังจอดรถแล้วกันมันจะสร้างได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ปึ๊บโอเคสร้างได้ครับ โอเค ทีนี้เราจะมา ปูพื้นใหม่นะครับผม นี่พื้นเราจะเอาเป็นพื้นคอนกรีตแล้วกันนะครับแบบนี้นะฮะ โอเค ให้มันมาถึงถนนเลยเนาะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราปูหมดเลยครับเพราะว่าบ้านเรามันเป็น มีรถสิบล้อเนาะ <laughs> มีแต่รถใหญ่ครับผมนี่พื้นที่ก็ต้องแบบเยอะหน่อยนะฮะ โอเคด้านด้านหลังบ้านก็แบบ ปูไปเลย เออโอเค หลังบ้านก็แบบ ปูให้หมด โอเคตอนนี้ก็มีพื้นที่แล้วตอนนี้ อันนี้แปลงใหญ่ๆนี่คือแบบเป็นของเราหมดเลยนะ นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาสร้างเฉพาะ ที่จอดรถแล้วก็แบบเป็นบ้านนะครับส่วนทางเข้าก็เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับนี่เลี้ยวเข้าได้เลย ง่ายดีนะครับ อ่ะตอนนี้ก็มีโกดังจอดรถแล้วก็มีบ้านแล้วเนาะทีนี้เราจะมาแต่งบ้านกันนะครับ อืมคลิปนี้คลิปนี้รู้สึกว่าจะมาแบบแนวสร้างบ้านซะแล้วนะครับ อ่าไม่เป็นไรครับผมรู้ว่าทุกคนชอบนะ เอาล่ะผมจะมาปลูกต้นไม้นะช่วงนี้รักโลกครับ อ่าต้นไม้ต้นไม้อันนี้ทางเข้าไม่ปลูกครับ นี่ทางเข้าเราจะอยู่ประมาณนี้นะแล้วก็แบบจะปลูกแบบรอบบ้านเลยครับผมปึ๊บนี่ ถ้ามันมีร่มครับผมรู้สึกว่าแบบมีต้นไม้แล้วมันแบบสบายใจดีนะ โอเค เอ๊ะเราก็แบบใช้จินตนาการเราแบบเสริมไปด้วยนะทุกคน เอ้ยโอเคครับ ต้นไม้ข้างบ้านสักต้นหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ตรงไหนอีก ตรงนี้ไหม ปึ๊บโอเคสวยเลย โอ้โหโคตรแจ่มเฮ้ยเดี๋ยวเรามีถังน้ำหน่อย มีถังน้ำด้วยนะ ถังน้ำถังน้ำ ถังน้ำตั้งหลังบ้านได้ไหม ปึ๊บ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 โอเค เอ้ยตั้งได้ครับเป็นถังน้ำนะเอาไว้กินนะ เอาไว้กินไว้ใช้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใส่อะไรอีก อืม จะใส่อะไรอีกวะ มันจะมีอะไรให้แต่งอีกเอ๊ะอันนี้เอาไว้ล้างรถหน่อย ไว้หน้าบ้านแล้วกัน ไอ้ที่ล้างรถนะครับ หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ เฮ้ยมีอู่เว้ย มีอู่ด้วยวางได้ไหมนี่ อู่อู่ใหญ่ซะเหลือเกินน่าจะไม่ได้นะเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อันไปดูอย่างอื่นบ้างครับมีอะไรบ้างนี่ มีบ้านมีเถียงนามีอะไรนี่ อันนี้ผมจะมาตั้งตรงนี้นะก็คือแบบเป็นคล้ายๆ เสาหลักหรือเปล่าวะ ไม่เอาหรอกเกะกะ <laughs> เกะกะครับเกะกะอ่ะแล้วก็มีไฟเนาะ ไฟครับอันนี้คือไม่ได้เลยครับไฟ ไฟนี่หันหน้าแบบเข้าบ้านนะครับ โอเค แล้วบ้านเราก็แบบน่าอยู่แล้วนะจอดรถได้หลายคันด้วย อันนี้ไฟ เดี๋ยวหันเข้าบ้านสักต้นหนึ่งแบบนี้ โอเค เอ้ยได้แล้วเดี๋ยวผมลองเอารถเข้าไปจอดก่อน โอ้คันนี้ยังไม่ได้รีวิวให้เลยอ่ะไม่เป็นไรครับ มือเหมือนกันนั่นแหละเนาะคันนี้เป็น เป็นคันเดียวกันกับที่ผมเล่นเมื่อวานนะที่ว่าเป็นข้อขนผักแต่ว่าผมเอามาใส่เป็นดัม ดัมขนดินนะทุกคนเป็นดัมทึบนะครับ นี่เห็นไหมพื้นที่ก็เยอะครับเออ มีโกดังด้วยแล้วก็มีบ้านนะบ้านนี้แบบเดี๋ยวผมพาไปรีวิวสักหน่อย อันนี้เราเปิดเข้ามาได้นะ ปึ๊บแล้วก็เดินเข้าครับ ด้านในนี่อย่างสวยอ่ะ ชิบหายแล้วติดไม่เข้าไปแล้ว <laughs> โอเคบ้านผมก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่านี่ ติดกับโรงงานนะครับติดกับโรงงานเหมือนจะเป็นที่โกดังเก็บของนี่แหละ อ่าเรียบร้อย อ่ะเอาละนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนไป เอ่อ ไปทำงานอะไรดีไปขนอะไรดีอ่ะ เฮ้ยไปขนขี้ไก่ดีไหม ขนขี้ไก่ก็ได้เนาะนี่ครับ เดี๋ยวผมวาร์ปไปดูก่อนอันนี้เป็นโรงงานขี้ไก่นะ เออยังไม่มีขี้ไก่เลยว่ะ <laughs> ยังไม่มีที่เอ้ยนี่ไง อันนี้ใช่ที่โหลดปะเดี๋ยว อ๋อเป็นโรงงานขี้ไก่ครับตรงนี้ก็ น่าจะโหลดได้เนาะ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย ที่ปิดหรือเปล่า โอเค อ่าแล้วเราวางไอ้ขี้ไก่ใส่ก่อนวางได้ไหมนี่ เมนวลนี่ไงเมนวล ไอ้ขี้ไก่กองเบ้อเร่อเลยครับผม อ่ะอยู่เท่าไหร่ไหนวะอันนี้ ซื้อที่ไม่ได้ด้วยตรงนี้ครับก็น่าจะต้องใช้เป็นไซโล เดี๋ยวลองมาดูไซโลก่อนมีที่โหลดไหมนี่ คือเราต้องหาที่โหลดนะครับ อยู่ในโกดังนี้นะ ที่โหลดที่โหลดอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตบินดูแล้วกัน อ๋อ ที่โหลดอะไรมันที่โหลดพัง <laughs> อ๋อเนี่ยมีที่โหลดออกจากอันนี้อยู่แต่ว่ามันจะเหมือนมันจะเก่าแล้วเนาะ นะครับอ่ะไม่เป็นไร นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่รถโอเคไป เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่โรงงานขี้ไก่กันเลยแล้วกันนะครับ ขี้ไก่เดี๋ยวต้องรับงานก่อนนะอันดับแรก รับงานก่อน นี่ครับขี้เห็นไหมขี้ ขี้สดๆเลยนะครับ อ๋อนี่โรงงานอ๋ออันนี้ที่โหลดมันนี่หว่าที่โหลดมันอยู่ตรงนี้ อ่ะผมเจอแล้ว โอเค ตรงนี้สามารถโหลดได้ครับตรงนี้ นี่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  เดี๋ยวเรามาวางขี้ไก่ไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมวางไม่ขึ้นวะ เอาตรงนี้ก็ได้ อ่านี่ไงมาละ ขี้ไก่สองกองครับกับรถตักหนึ่งคันเดี๋ยวเราเอารถตักมาไว้ตรงนี้คันหนึ่ง รถตักผมเป็นรถตักแคทเหมือนเดิมนะ รถตักแคทมันตักได้เยอะ อ่า รถตักแคทเหมือนเดิมอีกเช่นเคย นี่คันนี้สวยดี เดี๋ยวปรับสภาพให้มันแบบเก่าๆหน่อย ให้สมกับเป็นรถใช้งานของจริงครับนี่ <laughs> โอเคครับ ทีนี้เราได้ที่ขึ้นแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาขึ้นก่อน อันดับแรกที่ลงค่อยว่ากันไป เดี๋ยวเราเอารถคันนี้เลยครับผม เอาไปขนขี้ไก่กัน ก็เจิมงานแรกเลยครับด้วยขี้ครับผม ไปครับนี่บ้านเราเออว่าแต่ว่ามันไปทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน โรงงานนี้ใช่ไหม ต้องแท็กไว้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้เราต้องวิ่งออกมาเข้าเมือง ไปกันเลยครับผม นี่ เสียดายว่าเราต้องทำถนนลัดไป ตรงไอ้ด้านหลังบ้านเลยอะ ตรงนี้มันต้องวิ่งผ่านโรงงานแบบมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เอาล่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแล้วกัน เมื่อวานไม่มีพ่วงครับวันนี้มีพ่วงมาด้วยนะทำระบบลากพ่วงไปต่อลูกพ่วงมาใหม่ โอ้โหแจ่มๆอ่ะ ใครสนใจใช้ได้ครับคันนี้ <laughs> ขายไม่แพงครับขายไม่แพง สิบสองล้อมันหายากนิดนึงอะนะ เอ๊ะเราไปเลี้ยวขวาครับ ข้างไร่ข้าวโพด เออแหลกแหลกแหลก เอาละตอนนี้เข้ามาในซอยครับ โอ้ฝั่งนี้เพิ่งเคยมานะเนี่ย ทางแคบเอาเรื่องเลย เอาละเรามาถึงที่เรามาร์กไว้แล้วนะครับแต่ว่าต้องหาทางเข้าก่อน น่าจะเป็นทางนี้นะ เลี้ยวเข้าไปเลยแล้วกันครับฟ้าบโอ้มีที่เปิด นี่ด้วยเปิดเอง อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาถอยรถก่อน ตั้งลำ ตั้งลำก่อนตั้งลำก่อน รถตักเราก็แบบสกปรกมากเลยนะครับอือหือ โอเคเทเลยเทเลย ขี้ครับขี้เน้นๆครับผมขี้เน้นๆ ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปลงที่ไหนแล้วตอนนี้เดี๋ยวมาขึ้นไว้ก่อน ปึ๊บโอเค อ่ะเดี๋ยวเราใส่ตัวลูกครับผม โอ้ยชน <laughs> รถพังหมดแล้ว อืมมาดิ มาดิมาดิมาดิ ขี้กองหนึ่งครับหมดพอดีเลย นะฮะ <laughs> หมดพอดีครับขี้กองหนึ่ง อ๋อใส่ให้เต็มเลยครับเต็มไหมนี่ไม่เต็มนะเอ้ยเต็มปะเฮ้ยเต็มเต็ม โอเคหมดแล้ว โอ้เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับผมตอนนี้เราทำการขึ้นขี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยครับเต็มคันเลยนะฮะ สิบสองล้ออย่างเราครับไม่กลัวอยู่แล้วครับ ว่าแต่เราจะไปเทที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันอืม โรงงานขี้ใช่ไหม ขี้ครับตรงนี้ขี้อึ๊บมันดูยังไงนี่ ตรงนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่นี่วะ เราจะไปส่งตรงไหนเนี่ย มีที่เดียวด้วยนะทุกคนนะ <laughs> เหมือนจะมีที่เดียวไม่เป็นไรครับไปเดี๋ยวเราเอาไปไว้หลังบ้านแล้วกัน เดี๋ยวเราจะทำสวนอยู่ ไม่ต้องอะไรมากมายครับไปเลย อ้าวหลบนะครับ หลบนะครับผมหลบนะครับไปทีนี้ไป ไปไปไปเมื่อกี้เรามาทางไหนวะเมื่อกี้นี่ เออเราต้องเลี้ยวซ้ายนะฮะตรงนี้นะ เมื่อกี้เราเลี้ยว มาทางนี้ครับ โอ้สวยมากเลยแต่ว่าลวดลายยังไม่ได้เก็บงานนะ ยังเป็นแบบดำเรียบๆอยู่นะครับแบบนี้นะ ไปครับเอาไปไว้ที่บ้านก่อนแล้วกันนะเอาไป นอนดมขี้ที่บ้านครับ <laughs> ซอยไหนวะเนี่ย ซอยนี้หรือเปล่า นั่นไง บ้านเราอยู่ตรงนี้นะ บ้านเราอ๋อนี่เราต้องเลี้ยวมานี่ปั๊บโอเค ผมเลยครับผมเลยทางเลี้ยวนะ ลืมซอยเข้าบ้านตัวเองซะแล้วนะ เลี้ยวไม่พ้นครับเลี้ยวไม่พ้น อืมเลี้ยวไม่พ้น เอ้ยเราเก็บไว้ที่โรงงานนี้ได้นี่หว่า ได้ไหมได้อยู่ เดี๋ยวหาที่ลงก่อน เฮ้ยลูกพับแล้ว <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ตายเลี้ยวยากมากเลยครับผม แล้วว่าเราถอยไม่เก่งวะ มันถอยยากนะเว้ยทุกคน ถอยยากมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราดำเลยครับ ดำตัว ตัวลูกครับผม โอ้โห ลงมาแล้วครับดีนะมีที่ลงไว้เนี่ย มา เดินหน้ามาก่อน มา เอาละหมดแล้วครับตัวลูกนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวดำดำก่อนอ่ะ โอเค มันดำมันลงช้าเว้ย อ่ะ เอาละครับผมก็เอาขี้ไก่มาลงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะไอ้ก็กองไว้นี่นะทุกคนนะใกล้บ้านนะครับก็บ้านเราอยู่นู่นก็กินน่าจะไม่ถึงหรอกนะครับอ่ะสำหรับใครที่ชอบนะครับผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ